This is Rajadamnern.
คู่ที่5ของรายการไฟแดงปิ่นเพชรบัญชาเมฆครับลูกหม้อลูกรักลูกศิษย์ก้นกุฏิของดำ .com บัวขาวบัญชาเมฆครับวันนี้จะพิสูจน์ศักดิ์ศรีในรูปแบบ Muay Thai ครับกับฟ้านำชัยปอมงคลทรัพย์ เอาละครับ ปิ่นเพชรครั้งแรกที่มาโชว์ครับร่วมรายการบัวขาวโคตาครับวันนั้นชกในกติกาคิก Boxing ครับ ฟ้านำชัยนี่ชกในกติกา RWS มาแล้วครับมาดูกันครับ
เอาละครับ ไปดูกันครับ ปิ่นเพชรครับนี่ก็ถือว่าเป็นศิษย์รักศิษย์เอกเลยครับของทางด้านบัวขาวครับ ถีบออกมาครับ ดูต่อยดึกไปหรือเปล่าครับฟ้าน้ำชัยครับ หน้าตาแกอาจจะง่วงไปนิดนึงฮะเชื่อได้ว่าโดนแข้งไปเนี่ยน่าจะดีขึ้นครับ
ก็เรียกว่าถ้าภาษามวยเขาบอกว่าถ้าโดนมือโดนตีนเมื่อไหร่นี่ตาสว่างครับเดี๋ยวดู อาวุธ Muay Thai ครับใส่กันเข้าไป
ขยับไปครับ ทางด้านปิ่นเพชรครับเป็นศึกสายเลือดครับคู่นี้ครับไทยเจอกับไทยครับ แข้งขวามาเกี่ยวแล้วก็จะพยายามที่จะหักล้มไม่ล้มครับ
แต่ต้องบอกว่ามวยคนละกาศคนละทางนี่สนุกทุกครั้งครับ ชิงความเร็วครับใครออกก่อนนี่ได้เปรียบครับเนี่ย
โอ้โห ยังไงยังไง
<laughs> สองรอบแล้วนะครับโดนเทครับบอกว่าแม่เพื่อนไม่รักเลยครับเททิ้งเลยครับเอาละฮะ แม่แต่จังหวะนี้นี่หลบได้นี่สวยงามครับนี่ฮะแข้งซ้ายครับไป2ที่3ที่ครับโอ้โห
โอ้ย แม่จังหวะเสียหลัก
โอ้เสียหลักแล้วแต่ที่มันน่าหวาดเสียวคือจังหวะเตะ follow ตามน้ำครับแม่เกือบเข้าเต็มหน้าครับ follow through นะครับจริงๆนี่นึกว่าเห็นในสนามกอล์ฟนี่เวทีมวยก็เห็นนะ
<laughs> นี่แหละครับเรียกว่ามันเป็นจังหวะที่ทำได้ก็ต้องทำครับนี่ครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ดูครับแม่คู่นี้สนุกครับเพราะว่ามาชิงจังหวะแข้งครับใครทำได้จังหวะใครดีกว่าใครหลอกได้ดีกว่าใครเร็วกว่า
ก็เป็นการลุ้นครับความมันอีกมุมหนึ่งแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับ ชิงจังหวะวัดความเร็วดูแล้วครับศิลปะ การโจมตีการป้องกันครับใครทำได้ดีกว่าคนนั้นมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะเอาจังหวะนี้เตะซ้ายและเกี่ยวไว้ครับฟ้านำชัยกรรมการไปทุนเข้ามาเบรกไว้ก่อนครับกลัวจะไถนาแหละ
นะครับกฎกติกามันมีอยู่ครับจุดไหนทำได้ไหมครับอาวุธไหนที่ถูกห้ามแล้วก็ทำไม่ได้ครับแต่ที่แน่เตะแบบนี้ครับจัดกันเข้ามาเลยครับเตะได้ครับเตะได้เตะดีครับ
ให้แฟนๆดูไปด้วยแล้วให้คะแนนไปด้วยครับคนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าออกอาวุธได้เยอะแต่อีกคนนึงออกอาวุธได้หนักนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาชั่งน้ำหนักดูครับว่าใครจะได้เปรียบครับ
ครับปลายยกครับ เน้นจังหวะครับยกนี้ครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับมวยที่ไม่เคยโคจรมาเจอกันครับหรือว่าเจอกันมาแล้วก็ตามที่โอ้โหคนละแข้งก็จะต้องใช้เวลาแล้วครับเช็คความเร็วเช็คความแข็งแกร่งของคู่ชกครับบางคนที่ใช้เวลาไม่นานบางคนใช้เวลายกหนึ่งบางคนใช้เวลา2ยกก็ต้องลุ้นให้คู่นี้ใช้เวลาสั้นๆแล้วครับแชมป์
ใช่ครับแต่อย่าใช้เวลาเกิน3ยกครับเพราะว่าเราชกเป็นแค่3ยกเท่านั้นครับ
แน่นอนครับตอนนี้กับข้อมูลผมเชื่อว่าพี่เลี้ยงก็ต้องแก้เกมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ายืนแลกแข้งแบบนี้ต้องมีทริคบางอย่างที่จะทำให้ตัวเองได้เปรียบแล้วแหละ
เขามีทีเดียวดิ
นี่ครับ เติมความหวานให้กับความเข้มข้นบนเวทีครับนี่ฮะคะแนนมาแล้วครับพี่แชมป์
โอ้เสียงแตกนะครับเป็นทางด้านปิ่นเพชรที่ชนะไป2-1 เสียงนะครับมีทางด้านฟ้าน้ำชัยชนะด้วยครับเอาครับแบบนี้สนุกครับยกที่2จะออกมาเป็นแบบไหนครับเตะซ้ายหลุดไปนิดหนึ่ง
นะครับอย่างที่ผมบอกครับว่า มวยออกแข้งครับคนนึงออกเยอะอีกคนนึงออกหนักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ครับว่าชอบแบบไหนเลือกแบบไหนครับดูครับแต่ว่าบนเวทีนี้จะต้องแก้เกมกันแล้วแหละนี่ครับ
แฟนมวยนี่เลือกได้ครับว่าชอบแบบไหนแต่ว่ากรรมการก็ต้องให้ตามกติกาแล้วครับอาวุธที่ออกเยอะถ้าทำลายคู่ต่อสู้ไม่ให้เจ็บได้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับออกน้อยแต่คู่ต่อสู้เจ็บคู่ต่อสู้ บอบช้ำอันนี้มีประโยชน์แน่นอนครับแชมป์
เอาครับ นี่คือแนวทางครับกฎกติกาในการให้คะแนนเนี่ยมีชัดเจนครับรวมไปถึงเราจะมีการเปิดเผยคะแนนทุกยกอยู่แล้วด้วยครับ
ถูกต้องซึ่งเป็นรายการแรกและรายการเดียวในโลกเลยครับ นะฮะแต่บนเวทียังคงเดินกันต่อครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่มวยที่คลาสสิกครับนี่ครับใครที่ชอบดูมวยทักษะมวยฝีมือหรือว่าจังหวะการออกแข้งเนี่ยต้องดูคู่นี้เลยครับนี่ฮะ บางทีบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่านี่คือศิลปะแม่ไม้ Muay Thai ด้วยครับเราไม่ได้เห็นแค่อาวุธหมัดอาวุธศอกครับแต่วันนี้ฮะระบบการป้องกันตัวครับ
ดูครับขยับเข้าไปครับ แม่ดูครับฟ้านำชัยได้ยินแชมเปี้ยนบอกแล้วครับว่าจะง่วงๆครับดูครับหน้าตาดูง่วงจริงแต่ว่าอาวุธนี่ไม่ง่วงเลยครับแชมป์แต่ละดอกที่ออกไปนี่พาสะดุ้งตื่นครับ
ผมเนี่ยง่วงแทนครับตอนนี้ผมห่วงแทนนั้นปิ่นเพชรครับคือโดนเยอะเหมือนกันนะครับทางนั้นปิ่นเพชรครับโอ้โหนี่ครับ
โอ้โหโอ้
แม่มี <laughs> ต้องบอกว่ากระเด้งเลยครับดอกนี้
ต้องบอกว่าถ้าหา
โอ้
อาวุธที่จะหยุดฟ้านำชัยได้ ไม่ได้นี่ลำบากเลยครับโอ้แล้วดูครับเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่ตอนแรกบอกเบิ้ลแข้งใช่ไหมผมขอเบิ้ลศอกไปแล้วกัน เนี่ยฮะต้องมาดูครับปิ่นเพชรเนี่ยจะมีแข้งหนักๆไปสกัดเขาได้หรือเปล่าครับดูฮะอ่ะโดดโดดโดดหาจังหวะ footwork ยังไงดีครับปิ่นเพชรครับยังออกไม่ได้ครับ
แม่ดูยกนี้ฟ้านำชัยเน้นขึ้นครับเน้นมากขึ้นกว่าเดิมครับยกที่แล้วนี่ออกเยอะจริงครับแต่ว่ายกนี้นี่ออกน้อยกว่าแต่ว่าเน้นทุกดอกครับแชมป์
แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดเกมรุกด้วยครับเดินเข้าหาครับแข้งขวาครับนี่ครับ ปิ่นเพชรพยายามที่จะ โชว์ให้เห็นว่าเก็บอาการให้ดูครับว่าอาวุธเนี่ยไม่ทักเท่าไหร่ครับเกือบครับลื่นไป
ถีบยอดอกไปสิ
แหมคนนี้เสียดายครับน่าจะมีหมัดเสริมกันอีกสักหน่อยครับนี่ครับ
โอ้ยหมัดไม่มาศอกมา
โอ้โหเพราะว่าแหมต้องบอกว่าอาวุธเนี่ยตอนนี้ต่างคนต่างเริ่มเห็นกันแล้วครับเริ่มป้องกันตัวกันได้ทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นต้องหาอาวุธเสริมแล้วแหละจังหวะนี้ครับนะครับมีเรื่องของ footwork การ หลอกล่อครับดูครับเนี่ยฮะต่างคนต่างเก็บอาวุธกันได้ครับ
ปลายยกครับขยับเดินต่อครับฟ้านำชัยปิ่นเพชรพยายามจะถีบครับฟ้านำชัยเปิดเกมทำเกมรุกได้ดีครับแต่จังหวะนี้โดนเตะเสียหลักล้มลงไปครับขณะที่ปิ่นเพชรเองครับตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นครับ ผ่าน2ยกไปแล้วครับเดี๋ยวดูการแก้เกมของทั้งสองฝั่งครับว่าจะแก้อย่างไรครับ
ขยันตัวขยันตัว มีคนรับดานนะ
มาดูกันครับคะแนนยกที่ผ่านมาครับ จะออกมาในรูปแบบไหนครับโอ้โหยังเป็นปิ่นเพชรครับชนะ
โอ้โ
เอ้า
2-1 เสียงครับ
ห
ยังไง
โอ
โอ้
แม่ โอ้โหผู้บรรยายอุทานเหมือนกันแบบนี้นี่แสดงว่ามองต่างแน่นอน
โอ้ โอ้ด้วยความเคารพครับอาจารย์ครับผมไม่รู้จะบรรยายยังไงครับแหมต้องบอกว่าต่างคนต่างมุมมองครับผมก็แหมไม่แน่ใจครับว่ากรรมการไปมองยังไงครับอาจจะมีอาวุธบางอย่างที่เราไม่เห็นหรือเปล่าผมไม่ทราบครับ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับความโปร่งใสของรายการนี้ชัดเจนครับหลังจากครบยกเราเปิดคะแนนโชว์ครับนี่คือความชัดเจนในเรื่องของเกณฑ์การให้คะแนนครับ
นี่ครับ กรรมการไพฑูรย์ครับเตือนของทางด้านปิ่นเพชรครับว่าอย่าถอยเยอะครับ มีการลากให้ออกมาครับ เอาครับกฎกติกาเราชัดเจนอยู่แล้วครับสนับสนุนให้นักมวยทั้งคู่ดีมาเร่งมาใส่กันอยู่ที่กลางเวทีครับเกี่ยวแล้วโยนเข่าไปครับทางด้านฟ้านำชัยครับ
แหมและแน่นอนพอคะแนนออกมาแบบนี้เกมพลิกเกมเปลี่ยนเลยนะครับแหมบนเวทีเองก็แหมฟ้านำชัยบอกว่าแหมตอนนี้เหลือแต่หมัดหรือเปล่าครับเพราะว่าแพ้มา2ยกแบบนี้ครับแต่ว่าแกก็ยังขยันครับชื่นชมครับหัวใจของ นักสู้บนเวทีครับก็คือทำต่อครับ
ก็คือ
นี่ฮะ ตอนนี้แฟนๆก็เรียกว่าให้กำลังใจครับเพราะว่าถ้าอยากชนะเนี่ยต้องมีน็อกมีนับอย่างเดียวครับพี่ติ๊บ
ครับแกไม่สนใจแล้วครับไม่ว่าคะแนนจะออกมาแบบไหนครับฟ้านำชัยครับก็ดูครับเดินเข้าไปเปิดเกมรุกบุกเข้าทำตามสไตล์ของแกแล้วครับก็ชื่นชมครับในสปิริตครับ
นี่คือความพยายามนะครับแล้วก็ วันนี้นี่เราเห็นอาวุธของฟ้านำชัยเยอะมากๆนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นมวยเข่าล้วนๆเลยนะครับวันนี้มีแข้งมีศอกครับก็พยายามที่จะเอาออกมาโชว์นะครับแล้วก็พยายามที่จะ ทำร้ายคู่ต่อสู้ให้ได้เลยครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าคะแนนตอนนี้มันไม่ได้เป็นใจสักเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังพอมีเวลาครับให้เดินเอาคืนอยู่
นะฮะแต่ว่ายังไงก็
โอ้
ชื่นชมปิ่นเพชรด้วยครับวันนี้เขาเองก็ชกเต็มที่ครับเรื่องของคะแนนนั้นเป็นเรื่องที่นักมวยควบคุมไม่ได้ คนภาคควบคุมไม่ได้ คนจัดก็ควบคุมไม่ได้เช่นเดียวกันครับมันเป็นมุมมองของบุคคลนะครับที่ดูแล้วจะให้คะแนนแบบไหนนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ
ลุยต่อครับบนเวที ฟ้านำชัยโยกโยกโยกแข้งขวาปิ่นเพชรนี่เก็บอาวุธแล้วครับมั่นใจในผลงานที่ผ่านมาครับเพราะว่าคะแนน2ยกที่โชว์นี่เขานำอยู่ครับยกนี้ถ้า เขาเรียกว่าถ้าไม่ดวงแตกจริงๆครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
เอาครับ โอ้นี่ครับนับถือเลยครับ ทางด้านฟ้านำชัยครับก็เดินเปิดเกมตลอดจริงๆนะครับส่วนด้านปิ่นเพชรนี่ก็อาจจะ ต้องบอกว่าอาจจะตั้งใจชกเน้นผลไปนิดนึงครับ
ก็เป็นครั้งแรกของเขาแหละครับที่ได้มาชกในกติกาของ RWS แม้ว่าจะเป็นการมาเหยียบรายการของเราครั้งที่ 2 ก็ตามเพราะว่าครั้งแรกของเขาชกในกติกาคิก Boxing เป็นกีฬาสาธิตครับไม่แปลกครับที่เขาจะต้องปรับตัวในกติกาของ RWS Rajadamnern World Series
และตอนนี้ก็หมดยกสุดท้ายครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งคู่ครับ
We go to the judges' scorecard. All three judges have scored 29-28. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, ปิ่นเพชรบัญชาเมฆ
โอ้เอาครับก็เป็นนั่นปิ่น